สวัสดีค่ะทุกคนน้าหมูเจอผักโขมค่ะน้าหมูค่ะน้าหมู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  is my name <laughs> น้าหมูเจอผักโขมกลางเมืองค่ะ นี่ค่ะ อยู่แถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวน้าหมูกลับกล้องให้ดูนะคะ ผักโขมค่ะ ผักโขมฝรั่งค่ะ ถ้าเราไม่เก็บอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวอากาศเย็นกว่านี้นะคะ แล้วก็ไม่แน่หิมะตกน้ำค้างแข็งอ่ะ ผักโขมเขาก็จะเฉา เฉาเฉาเฉาช้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รู้ว่าจะเก็บ โอ้ มันแข็ง ผักโขมนะคะ โอ้โห ดึงไปทั้งกอดีไหม <laughs> เอาแต่ยอดพอ ชัดไหมคะ ภาพเหมือนจะไม่ค่อยชัดนะ อันนี้คือผักโขมฝรั่งนะคะ เขาขึ้นเองนะคะ ไม่เป็นไร ธรรมดาจะเจอแต่ต้นเล็กๆ อันนี้ต้นใหญ่ๆค่ะ โอ้ มันมัวแต่มองผักโขมไม่ได้มองกล้อง ฮัลโหล ต้องเก็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศเย็นกว่านี้ เดี๋ยวเขาเฉาทิ้งเปล่าๆ วันนี้ศูนย์องศานะคะ แต่ว่าแดดไม่ออกมันจะหนาวกว่าเมื่อวาน <laughs> เพราะว่าเมื่อวานลบหกองศา แต่ว่าแดดออกนิดนึงก็โอเคก็พอได้ได้ได้ลวก เราเอาไปแช่เบกกิ้งโซดาก่อนเนาะ แช่น้ำเกลือ แช่เบกกิ้งโซดาก่อน มันก็พอได้ จิ้มน้ำพริกอยู่นะ จิ้ม โอ้ บอกแกบนะ <laughs> บอกแกบ <laughs> ว่า โอ้ย เสียงพอดีเขาอันเขาซ่อมแซมถนน โอ้ย งามมากมากเลย โอ้ มัวแต่ดูผักไม่ได้ดูกล้อง ขออภัยนะคะ โอ้ย งามแท้ นี่ค่ะ ผักโขมเลย งามขนาดนี้อ่ะ ไม่เก็บ ไม่ได้แล้ว นี่จ้า ได้มาแล้ว สวยไหม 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 ผักโขมนะคะ กล้องไม่ค่อยเคลียร์เลย โอ้ นี่ไง ได้แล้ว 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 ผักโขมฝรั่ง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 โอ้ยหนาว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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ดินฟ้าอากาศ <laughs> ขอบคุณพระแม่ธรณีพระแม่คงคาอุ้ยใบนี้สวยจังเลยอะค่ะ ขอบคุณ โอเค ดังเกชินอันเพื่อนบ้านเขาเขาทำอันของขวัญอันนั้นให้ น่ารักมาก โอเค หลายนาทีแล้ว